พระยื่นส่งพระขรรค์ให้ขวัญใจ เจ้าถือไว้กันองค์นางนงคราญ จึงร้องท้าว่าเหวยไอ้โจรไพร มึงเร่งขับพลไพร่มาสังหาร มหาโจรแค้นใจดั่งไฟกาฬ ขับทหาร500เข้าโถมแทง พลโจรคลุกคลีเข้าตีต้อน พระน้าวศรวางสายพระแสงแผลง ศรประหารผลาญยับลงกลางแปง บ้างแขนแข้งคอขาดลงกราดดิน ที่เหลือตายลุยไล่เข้าโจมจับ พระรอรับรอนรันด้วยคันศิลป์ บ้างเจ็บจุกคลุกคลานอยู่กลางดิน พระทรงศิลป์แผลงไปให้วายปราณ ไอ้โจรร้ายตายทับลำดับศพ พอค่ำพลบคุ้มภัยพฤกษาสาร พระพะวงอยู่ด้วยองค์ยุพาพาน จะรอนรานรับรองไม่ว่องไว พระหัตถ์ขวาทรงศรเข้ารอนรัน ข้างซ้ายจูงแจ่มจันทร์ผู้พิสมัย พระสู้พางถอยพลางมากลางไพร ไอ้โจรไล่บุกบั่นกระชั้นมา เข้าใกล้องค์ทรงฟาดด้วยคันศร บ้างม้วยมรเศียรขาดลงดาดป่า ยังเหลือแต่นายโจรประจันมา พอจันทราแจ่มแจ้งกระจ่างดง มหาโจรโจมจับได้คันศร ข้างมือหนึ่งกุมกรนวลหงส์ อุตลุดฉุดชิงนางโฉมยง ส่วนอนงค์นึกรักไอ้โจรไพร มาสู้ทำสงครามด้วยความรัก จนเสียพักพวกพลเป็นไหนๆ ข้างฝ่ายองค์ภัสดาก็อาลัย เป็นสองใจอยู่ในจิตวนิดา พระทรงพุทธฉุดชิงพระแสงศร พระหัตถ์หนึ่งกุมกรขนิษฐา พระชักไปโจรไพรกระชากมา ส่วนสุดาอยู่กลางไม่วางกัน มหาโจรจับสมรข้างกรขวา ภัสดากุมกรข้างซ้ายมั่น พระเรียกมิ่งโมลาวิลาวัณย์ ยื่นพระขรรค์มาให้พี่ข้างนี้นาง หญิงกาลีใจตะกามกามราค ละโมบมากจะใคร่ครองทั้งสองข้าง จะให้ผัวกลัวโจรจะวายวาง จะให้โจรกลัวจะล้างภัสดา จึงยื่นให้เป็นกลางแล้ววางพลัน ด้ามพระขวัญอยู่ข้างมือไอ้โจรป่า ข้างปลายคมอยู่หัตถ์กษัตตา อ้ายโจรคว้ากระชากไปจากกร พระแย่งยุทธหลุดลุ่ยออกจากหัตถ์ โจรกระหวัดฟันองค์พระทรงศร พระเซองค์ล้มลงกับดินดอน พระหัตถ์หลุดจากกรนางกัลยา สงสารเจ้าเด่าดิ้นจะสิ้นจิต สุขุมคิดแค้นเคืองขนิษฐา ประกาศก้องร้องโอ้แม่โมรา อนิจจาฆ่าพี่ให้จำตาย